สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็จะพามาตอนนี้อยู่อยู่แบบว่า หลังใน เอ่อหลังบ้านแม่ย่านั่นเพื่อนจะพามาหาหน่อไม้อีกแล้วรอบที่แล้วไปแกงไตปลานะมีแบบเครื่องแกงอยู่แบบ เครื่องแกงเครื่องแกงพันปีนั่นเพื่อนก็ได้ทำแกงไตปลาใส่หน่อไม้ใส่ฟักทอง แล้วก็เลยรอบนี้เรามาหาอีกนะเพื่อน มันยังไม่หมดฤดูกาลมันยังมีอีกนะเราไปหาดูกันแต่ก่อนอื่นมาดูกันเลยนี่คือใบ อ่า ผักน้ำเกาหลีนะคะเพื่อนต้นค่ะนี่คือใบ ผักน้ำเกาหลีนะ แต่นี่คือต้นเขาแบบเป็นใบแล้วนะ แต่ยังไม่เคยกินเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวต้องลองสักวันนะ เนี่ย โอเคเรา เรามาหาหน่อไม้ต่อเลย นะ นี่เมื่อกี้เจอแล้วอ่าเราเดินผ่านมา เราเดินผ่านมาแล้วเราก็แวะไปดูต้น ต้นไม้นั่นนะคะ แล้วเราก็เจอนี่เจอแล้ว นี่อวบใหญ่มาก อวบใหญ่มากจ้าเนี่ย หักเลยจ้ารออะไร นี่ คือรอบนี้ยังไม่ได้แบบว่าต้มไว้ กินแบบหน้าหนาวเลยนะ เก็บช่องฟิตเพราะว่ากินหมดตลอดตลอดอะนะ พันนี้ชอบกินพันนี้อันเพื่อน ชอบกินพันนี้มากกว่าพันใหญ่ๆอะนะอันนั้นมันจะเป็นแบบหวานใช่ไหมโอ้นั่นไงแต่ว่า เอาไม่ถึงกันเพื่อนมันจะตกไหมจะตกไหมอะ ตกไปนี่แบบตายนะโอ้ไม่เอาก็ได้เนาะมากๆนะต้นเก่าเราหักไปเนาะไอ้ต้นที่เราไม่ได้หักมันก็จะสูงขึ้นแบบนี้ละเพื่อน ต้นไม่มีหนามนะ มีแต่ว่ามันไม่ได้มีเป็นกอแบบบ้านเราอะนะ โอ้อันนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ นี่ มันมีขันเพื่อนแต่ว่า ลงไปไม่ได้นะมันมีไม้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปแอบดูฝั่งนู้นกันว่าจะมีหรือเปล่านะได้ยินเสียงรถพยาบาลไหม ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนไงก็จะมีคนแบบ เป็นลมแดดนะเพื่อน ช่วงหน้าร้อนจะได้ยินเสียง ก็ยังไม่เข้าหน้าร้อนเต็มตัวหรอกนะก็เป็นเริ่มหน้าฝนนะนะ แต่ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วก็ประมาณสามสิบองศาอ่า อย่าดูถูกคำว่าสามสิบองศาญี่ปุ่นนะคะเหมือนสามสิบห้านะคะ อัพไปเลยนะฮะ อุ้ยมีอยู่ต้นนี้แต่ว่าโตแล้วนะ ก็จะได้ยินเสียงรถพยาบาลแบบนี้แหละค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ คนเป็นลมแดดลุงนี่ต้องระวังเลยนะชอบมาทำงานแบบ ทำนาทำอะไรแบบเนี้ย ทำงานกลางแจ้งกันเพื่อน งานกลางแจ้งนะงานแบบ งานในร่มก็เป็นได้นะถ้าอากาศร้อนอบอ้าวแล้วเราแบบ ฝืนนะนะเพราะว่าที่ทำงานนี่มีเป็น เพื่อนโอ้เจอแล้ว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  นี่แต่ต้นเล็กมากเลย ตายละ มาหาดูตรง นี้สักหน่อยเนาะ นี่พวกหมูป่าถ้าเป็นในป่าหมูป่าเขาชอบมากินพวก หน่อไม้เนี่ยเนาะเพราะว่าไอ้หน่อไม้บนเขาเนี่ยที่เป็นพันธุ์ ใหญ่ๆนั้นเพื่อน จะมีร่องรอยแบบหมูมีรอยเหมือนมีอะไรมากินน่ะน่าจะเป็นหมูป่านะ โอเคกันเพื่อนได้สี่ต้นเนาะ สี่หนอพูดผิดหน่อนี้ก็โตแล้วเนี่ยหน่อนี้ โตแล้ว มันจะกินพื้นที่แบบตรงนี้หรือเปล่าคนอื่นเดี๋ยว เราต้องทำลายมันนะเพื่อน ไม่ทำลายมันก็จะแบบขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะไปแบบที่คนอื่นค่ะที่คนอื่นแล้วนะบ้านโน้นนะคะ ได้หน่อไม้ห้าหน่อเล็กๆนะจ๊ะ ดอก ดอกเอ่อไอริสญี่ปุ่นนะคะดอกอายาเมะอะฮะต้นเล็ก ย่าแกซื้อพลาสติกดำมาคลุมนะย่าจะได้ไม่ขึ้นนะนะ ขี้เกียจตัดเลยประมาณนี้นะเป็นการลงทุนครั้งเดียว แต่เฟี้ยว <laughs> เฟี้ยวทั้งปี <laughs> อันนี้เป็นอ่าฟูกิเดี๋ยวจะพาไปเก็บค่ะแต่ไม่ได้เก็บตรงนี้เนาะอากาศ แดดแรงไม่แรงดูต้นไม้เหี่ยวเฉานะปกติมันจะไม่ยังไม่ขนาดนี้นะ ตอนนี้ประมาณอากาศเกือบเกือบเที่ยงอะนะเออเวลาเกือบเกือบเที่ยงอะนะ เอ่อดอก ถุงมือ สุนัขจิ้งจอกนะสีชมพูเนี่ยมีขายด้วยนะตาม แบบร้านขายดอกไม้อะการเจออะตอนแรกนึกว่ามันเป็นหญ้า ไม่ใช่ค่ะนะเขาน่าจะแม่ย่าน่าจะซื้อมาปลูกแบบนานแล้วอะ เนี่ย สวยน่ารักดีนะฮะ เหมือนถุงมือสุนัขจิ้งจอกไหม เหมือนถุงมืออะเหมือนถุงไม่รู้ถุงมืออันนี้ก็เหมือนกันจ้ะตรงเมื่อกี้ตรงนู้นเนาะ ตรงนี้ก็มีหนึ่งต้น มีอีกหนึ่งต้นจ้ะสีชมพูน่ารักดีนะ ดอกไฮเดรนเยียเนาะ เริ่มออกดอกแล้วพอออกดอกเสร็จประมาณเราได้เชยชมเสร็จก็ จะตัดนะคะ เห็นไหมย่าแกตัดทุกปีตัดเป็นเรียบชิวแบบประมาณเนี้ยนะเหมือนเราตัดหญ้านะ ต แล้ว พอนั้นเขาก็มาปงใหม่ปง ในฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนจือจะไม่ปล่อยไว้นะ เดี๋ยวเราดูแล้วเราก็จะจำไว้แล้วก็จะ ทำเหมือนกันนะนี่ มาแล้วลุงยุ่งมากเลยยุ่งกับการทำนานะเพื่อนช่วงเนี้ย คือต้องไปถอนหญ้าอะไรประมาณนี้นะในทุ่งนา มันไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนต้องแบบมีเวลาดูแลต้อง อย่างลุงนี่ยังทำงานอยู่ก็จะแบบเสาร์อาทิตย์ก็จะทำนาแต่ไม่ใช่ทำดำครั้งเดียวเสร็จนะแต่หมดฤดูกาลนั่นแหละค่ะ ถึงเดือนกันยานะ ต้องดูแลนะทุกอย่างก็ต้องมีการ ดูแลนะ ไฮ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไร
疲れたわ。
ลุงเจอหน้าลุงก็เบื่อเลยเอ้ยก็เบื่อก็บ่นเลยสการเรตาวะแปลว่าเบื่อแปลว่าเหนื่อยนะฮะ じゃあ休憩で休憩した方がいい。熱中症かもしれない。
腹減った、ご飯食べるわ。朝ごはん。
คือแกงไตปลาที่เราทำนะคะกินจนจะหมดแล้วนะจ๊ะทำเมื่อวาน นี่จ้าใส่หน่อไม้ จ้ะข้าวราดแกงนะจ๊ะ จ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์การนะจ๊ะ ไข่ต้มต้มไว้ สี่ห้าลูก นี่ ร่อยจังหู แกงไตปลากับน้ำบูดูนี่คืออันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อน นะอัน ใครเป็นคนใต้ คอมเมนต์บอกได้นะคะ อืม คน บุรีรัมย์แต่ก็ทำแกงไตปลาเป็นนะคะ แค่อ่านแบบข้างซอง อืม ถึงร้านข้าวแกงบ้านเราเลยเนาะอารมณ์ประมาณนี้แหละ ถ้าได้กลับไทยด่วนๆก็จะ เปิด แบบ แผงข้าวแกงค่ะ เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงนะคะ ข้าวแกงแม่การจ้า